ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับรายการมามาแล้ว Channel พาพี่น้องป้องปายมาที่สวรรค์บ้านนาครับผมเราอยู่ที่สวรรค์บ้านนาพาขี่รถตุกตุกครับผมมาเที่ยวสวรรค์บ้านนาเซินพี่น้องป้องปายสละลาครับผมพาพาพี่น้องป้องปายครับผมตอนนี้อยู่กับบรรยากาศครับสมสวรรค์บ้านนาอยู่ที่บ้านเชือกครับตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ นี่สวรรค์บ้านนานะครับฝากตอนพี่น้องป้องไป บรรยากาศกำลังดีเพลงกำลังเพาะเว้าร้ายใหญ่ห้างฮ้อนแน่เย็นน้ำจวดจัดกับพาพี่น้องป้องไปมาเบิงสวรรค์บ้านนาให้พี่น้องเบิงทั้งพี่ก่อนนะครับผมอ่าทั้งพี่ก็จะเป็นสิมีรถตุกตุกมีทุกไส้รถสามล้อรถสกายแล็บนะครับผมเอามาตุ่มมาโฮมอยู่ที่สวรรค์บ้านนาของเฮาครับ ไปสิพาไปเบิ่งทางเขาครับ สวรรค์บ้านนาอยู่ที่บ้านเชือกของเฮา ทาทาทานนะครับผมชินยียูอีชินนียูชัยเอียงเพิ่นนี่แหละครับผมช่วงจุดจีนเนาะอ่าสวรรค์บ้านนานะครับผมตอนรับอ่ามีไฟแดงไฟเขียวไฟขาวนะครับผมอ่าเดินทางสะดวกนะครับผม ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองวิถีความเป็นอีสานวิถีความเป็นบ้านนาวิถีถึงศาสตร์นะครับผมของพระราชาก็คือเน้นความเป็นเกษตรกรรมนะครับผมความเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ศูนย์การเรียนรู้วิถีเกษตร แบบใหม่ครับผมที่อยู่กับธรรมชาตินะครับผมรำลึกถึงความเก่าความหลังไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาวบ้านพี่เมืองน้องมาจ๋าจิโจยโซเลคีแควกัน อยู่ที่สวรรค์บ้านนาอุบลราชธานีตามมาครับนี่ เบิ่งครับผมบรรยากาศโอ้ย ห้องน้ำห้องส้วมครับก็สิเป็นรุ่นเก่านะครับผมอ่ามีคล้ายๆคอกงัวคอกควายอยู่ทางด้านพุ่นนะครับผมก็สิเป็นอ่าบ้านผู้ขาก็เอิ้นเอาเป็นนาเพิ่นน่าสิมีโฮมสเตย์เด้อครับน่าสิมีโฮมสเตย์ในวันข้างหน้านะครับโฮมสเตย์ในวันข้างหน้าสิมีเอาเหล้ามาเฮ็ดนะบรรยากาศข้างในก็สิมีเตียงนอนนะครับผมวิถีอีสานนอกจากนั้นก็สิมีกาแฟกาแฟนะครับมาตามมาครับ เห็นบ่ครับผมแขกท่านผู้มีเกียรติก็สิมานั่งนะฮะกินลมชมวิว สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมโอ้ยสวยงามนะครับผมแขกท่านผู้มีเกียรติก็สิมาอ่าเห็นเหล้าเห็นบรรยากาศนะครับผมเข้ามาทางที่เพิ่นก็สิมีลมให้ครับผมทีมงานลิเวอร์พูลนะฮะ อ่าก็มีลมมีหยังให้กันบ้านผู้ขาเอิ้นคันจ้องนะครับคันจ้องนะครับผมคันจ้องหรือคันห่มหรือกังห่มนะครับยางลงพุ่นครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับผมสวรรค์บ้านนาเฮาพุ่น สุดลูกหูลูกตาประมาณ สิบไร่พุ่นล่ะครับผมนะนะครับ วิถีเกษตรนี่ก็สิมีดอกไม้ให้มาเช็คอินให้มาท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับนี่ นอกจากนั้นครับผมก็ยังสิเป็น เอ่อบรรยากาศนะครับข้างในก็สิเป็นร้านกาแฟนะฮะพี่น้องได้มาเช็คอินได้มาเลือกสรรนอกจากนั้นก็มาทั้งพี่ครับนี่ สวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับโอ้ยมีหอดแมงภูน้ำ นี่ครับผมอ่า ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับโอ้ย สุด หิวน้ำก็กินนะครับผมตุ่มแอ่งน้ำหน่อยนะครับอ่า บรรยากาศครับผมนี่ก็คือ เอ่อสมสมญาว่า แนวหลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับหลายหัวก็ดีกว่าหัวเดียวเป็นคำปรัชญาของช่างตัดผมนี่นะหลายหัวดีกว่าหัวเดียวคือคำปรัชญาของช่างตัดผมนั่นเองครับบรรยากาศของเก่านะครับก็สิมีโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ รุ่นเก่าโอ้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 แม่งภูแม่งภู รุ่นเก่านี่ต้องกดแบบนี้ได้ได้ได้ศูนย์นี่นี่วิธีการครับผมผมเกิดท่านอยู่นี่ศูนย์เบอร์โทรผมศูนย์เก้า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 หกอา นั่นสีอิงอิงอิงอ่องอ่องไปอ่าคุยนี่ครับก็สิมีบรรยากาศแนวเรื่องของของเก่านะครับผมมีจักรเก่านะครับมีเครื่องวิทยุรุ่นเก่านะครับผมก็สิมี กล้อง ส่องทางไกลนะครับรุ่นระดับ เอ่อ สมัยสงครามบุญละ <laughs> นะครับมีความเกลานอกกันนั้นเบิ้งครับเบิ้งเกลียนเกลียนเกลียนนี่ครับผมเกลียนมีแนวตำคกตำสากนะครับนี่วิธีการเรียนรู้นะครับอ่ามาที่ บรรยากาศนะครับ แต่สิมีของเก่าเตารีด นี่สมัยก่อนเฮ็ดแนวไหนหูบอครับเพิ่นก็เอาถ่านมาครับมาใส่ข้างหน้าก็รีดนะ รุ่นเก่าบ่มีไฟฟ้าเด้อืม นี่พิมพ์ดีดครับ พิมพ์ดีดรุ่นเก่าครับบรรยากาศโซนทางนี้ นี่วิถีหมอเข้าหมอหนึ่ง นี่อีพ่อเฮากันกับพาครอบครัวมาเที่ยวแน่รับแล้วสวัสดีครับผมโอ้ อยู่บ้านไดน้อนี่
ยโสค่ะ
ยโสธรบ่ครับผมโอ้เพิ่นมาเที่ยวครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เมืองอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงามเพิ่นมาจากเมืองบั้งไฟ
ค่ะ ค่ะ
อืม เบิ่งครับผมอ่ารถรุ่นเก่าเวฟ สวรรค์บ้านนานะครับบรรยากาศ สวยงามตามท้องเดี๋ยวมีภาพเข้าไปเบิ่งข้างบนครับ อ่า ให้เบิ่งภาพโดยรวมอันนี้แมนยูเด้อทีมแมนยูนะครับนี่ บรรยากาศก็ส่งเข้าไปครับ ขึ้นมาเรื่องห้างครับอุ้ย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 ต่อต่อต่อ นี่โอ้ บรรยากาศโซนนี้ครับพี่น้องป้องปายนะครับผมอยากให้เห็นเบิ่งบรรยากาศเพิ่นก็สิขุดลอกคลองนะครับอ่ามีเลี้ยงปงเลี้ยงปลาโซนเบิ่งครับก็สิมีขุดลอกคลองนะครับบ่ให้น้ำมันท่วมให้มีน้ำมีไหลหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับผมพูนนะครับผมเป็นออกแนวเถียงนาออกแนวโฮมสเตย์ให้พี่น้องป้องไปหน้าเขากำลังเพิ่นกำลังกำลังสิเกิดเด้อ ไอ้ฟ้าวมาเบิงครับผมก่อนที่มันสิโอ้ยงอกงามเหลียงอารามสวยงามตามท้องเรื่องเอ่อพุทโธธัมโมสังโฆครับผมนี่ดอกจาน นะครับ สุดลูกหูลูกตางามครับผมมีโอกาสมาแวนะครับของเก่าอ่าปืนเก่าปืนกับปืนแก๊ปนี่ยิ่งหนูเลื่อยเบิ่งได้ล่ะครับผมนาผานาไม้นะครับมีแต่ของเก่าของโบราณอีสานตามแนววิถีอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อพี่น้องมีโอกาสนะครับ กะมาเที่ยวอุบลราชธานีสวรรค์บ้านนานี่เมนูที่เรียกสรรก็คือโกโก้เย็นพี่น้องป้องไปนะครับไป นอกจากนั้นครับอยากให้เบิ่งบรรยากาศภายนอกนะครับ มันสวยสดงดงามตามท้องเรื่องอีหลี นะฮะอืม อ่าตกเด้อ รถกะรถเก่า นี่ รุ่นเก่าเลยล่ะ สวยงามครับบรรยากาศ ไปสิพามาเบิ่งร้านกาแฟครับ เปิดเข้ามาปั๊บร้านกาแฟครับผมนี่ โซนด้านในครับบรรยากาศก็จะเห็นแขกหมูเขียดนี่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่าสวรรค์บ้านนาเฮาตั้งอยู่ทางไหนครับ
เอ่ออยู่บ้านเชือกครับตำบลหนองขอนครับผม
อ่า อ๋อ
ครับ
การที่จะเดินทางมานี่ยากหรือง่ายจังไดครับบอกพิกัดนี่น้องป้องไปเฮาแน่
ก็ ขั้นมากกับบ่ยากครับขั้นสีมากครับ <laughs> เข้าได้หลายทางครับบันทบอตรงมาเลยครับ
อ่า เออคันสิมาเออ อ่า บันทบอตรงมาเลยหนึ่งคือทางแรกบันทบอตรงมาเลยทางที่สองครับ
ครับ ใช่ครับ ทางที่สองก็มาทางแจ้งสนิทครับ
แจ้งสนิทแยกดงอูเพิงเฮาครับตรงมามาฮอด
ใช่ครับเลยศาลากลางมาหน่อยนึงครับ
เลยสารกลางมา
โอ้ยไกลเติบนะ
ไกลเติบเนาะ
<laughs> ครับเห็นตลาดครับเลี้ยวซ้ายทันทีครับ
เอาเลี้ยวซ้ายทันทีตลาดแจ้งสนิท
ใช่ครับแล้วก็ตรงมาครับแล้วก็เห็นสามแยกครับวัดหนองช้างทองครับ
อื ม ครับมา
เลี้ยวซ้ายครับเออเลี้ยวขวาแต่ตัวเนาะ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาตัว
เลี้ยวขวา <laughs> ซับหน้าซับหลังเลี้ยวขวาครับมาอีกประมาณสองสามกิโลก็ถึงครับ
เออ ก็จะถึงครับตั้งตงานโอเคครับผม
กลางทุ่งครับ เป็นร้านกาแฟที่ท่าทางมากครับตั้งอยู่กลางทุ่งกลางป่าครับ
ครับ อ๋อนี่สมเป็นสวรรค์บ้านนาครับผมตั้งอยู่ที่บ้าน
<coughs> ครับผม อ่าเชือกครับตำบลหนองขอนครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
นี่แหละครับเมนู signature ที่ทุกคนต้องมาลองมาชิมครับอยู่ที่สวรรค์บ้านนาเฮา
อ่า ก็มีหลากหลายครับเม็ดเม็ดกาแฟเราก็สั่งตรงจากเชียงใหม่ครับเป็นข่อง
นี เม็ดกาแฟที่
ดอยฟ้าห่มปกครับจังหวัดเชี้ยงใหม่
โอ คัดมาดีที่สุดเหมือนเพิ่นบอกว่าแม่นบ่
ใช่ครับเป็นเป็นโครงการของพระพันปีหลวงครับ
โอ้ครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องป้องไปขอบคุณครับผมอ๋อ
ครับผม ครับผมครับผม
นะครับเบิ่งเมนูด้วยครับ
ครับผมอาจักหน่อยกับเข่าก็จะขึ้นครับก็จะเขียวแน่ครับช่วงนี้กำลังพีบานครับ
อ๋อ ครับเปิดเปิด
เปิดเก้าโมงเช้าครับปิดสิบสิบอ่าห้าโมงเย็นครับสิบเจ็ดนาฬิกา
เออโอ้ยเนาะเออ เนาะหยุด มีมือหยุดบ่
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
หยุดทุกวันจันทร์วันจันทร์เพิ่นบ่เปิดเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับนี่เบิ่งบรรยากาศภายในครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
แขกสมุนเกียรตินะตกแต่งสวยงาม ไปครับผมเอาละครับผมบรรยากาศกำลังดีมาส่วนทั้งปีสุดท้ายนะครับพาพี่น้องต้องไปมานะครับ ให้เบิ่ง นี่ ไปบุญครับไปบุญเนาะเฮา เอาละครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับ เห็นพี่น้องปองไปมาเที่ยวนะครับ มาให้หญ้างัวหญ้าควายนี่นี่มาให้หญ้างัวหญ้าควาย เบิ่งบรรยากาศ ภายในภายนอกนะครับมี กำลังมีการ พุ่นเห็นของงัวป่ะครับมีงัวดอนน้ำเด้เออ สุดยอดครับ เอา นี่คือสวรรค์บ้านนาจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่พี่น้องป้องปายต้องมาร่องมาชิมนะครับผมกาแฟช่วงนี้ครับต่อไปอาจจะมีโฮมสเตย์หรือมีหยังหลากหลายมาฝากมาตอนครับโดยเฉพาะ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีครับสวรรค์บ้านนาบ้านเชือกตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อนี้เอาไว้สนิทเสียก่อนครับผมมีโอกาสต้องมาเที่ยวให้ได้ครับอุบลราชธานีสวัสดีครับ